ประกันสังคมหลักประกันพนักงาน อย่างที่รู้กันนะครับว่าประกันสังคมนะครับ ใครที่อยู่ในระบบการทำงานนะครับของภาคเอกชน หรือแม้กระทั่งนะครับใครที่ อาจจะเป็นฟรีแลนซ์เองนะครับ หรือ เคยส่งประกันสังคมในมาตรา 33 ก็ดีนะเคยทำงานมาก่อน แล้วก็ออกมาทำฟรีแลนซ์มาทำงานอย่างอื่นนะครับ และอยากส่งต่อ นะครับ ก็จะรู้จักกันดีนะครับกับการส่งประกันสังคมนะครับ ประกันสังคมมีทั้งหมด 3 มาตราหลักๆ มาตรา 33 นะครับ เป็นมาตรา ใหญ่สุดเลยนะครับ มาตราของพนักงานที่ทำงานในภาคเอกชนนะครับ ทุกแห่งเลยนะ โดยบริษัทนะครับจะบังคับนะส่งประกันสังคมนะทุกๆเดือนนั่นเองนะครับ และต่อมาคือมาตรา 39 สำหรับใครที่เคยเป็นพนักงานนะครับในบริษัทในภาคเอกชนและลาออกมานะครับ และมาทำอาชีพฟรีแลนซ์ก็ดีนะครับ หรือว่างงานแต่อยากส่งประกันสังคมก็สามารถสมัครเข้ามาตรา 39 ได้นะครับ และยังมีมาตรา 40 นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำงาน ในภาคเอกชนนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครในภาค 40 คือภาคสมัครใจได้นั่นเองนะครับ การเป็นพนักงานนะไม่ว่าจะตำแหน่งใดนะครับ ทุกคนต่างมีเงินเดือนที่แตกต่างกันออกไปนะ บางคนอาจจะมองว่ามันไม่เท่าเทียมเนาะมันจะมีหลักประกันอะไรนะครับ ที่มาช่วยลด ความไม่เท่าเทียมนี้นะหรือลดการเหลื่อมล้ำของใครมีเงินเดือนเยอะแยะนะครับ ซึ่ง สิ่งที่มาลดความเหลื่อมล้ำคือสิทธิในประกันสังคมนะครับ ที่จะช่วยได้คือทุกๆคนมีสิทธิ์ในประกันสังคมเหมือนเหมือนกันนะครับ สิทธิ ประกันสังคมทั้ง 7 สิทธิ์ในมาตรา 33 นะครับ ทุกคนที่ส่งประกันสังคมมาตรา 33 ได้เท่ากันทุกคนนะครับ หมายถึงว่าได้เหมือนกันทุกคนนะ แต่อาจจะไม่เท่าในเรื่องของการ ส่งนะ บางครั้งเนี่ยเขาเงินเดือน 9,000 อย่างเงี้ยเขาส่งด้วยอัตราเงินเดือน 9,000 มันก็จะไป ไม่เท่ากันในช่วงที่เวลา คุณลาออก แล้วคุณว่างงานนะครับ แล้วคุณแจ้งยื่นนะครับของเงินสงเคราะห์กรณีว่างงานนะสิทธิ์ว่างงาน ซึ่งเขาจะยึดเอาเงินที่คุณเอา ฐานเงินเดือนที่คุณส่งประกันสังคมนะอันนั้นมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่โดยรวมอะเท่ากันไม่ว่าสิทธิการรักษาอะไรต่างๆนะครับ เอาละวันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักสิทธิประกันสังคมนะครับในมาตรา 33 นะเรายึดมาตราหลักเลยมาตรา 33 นะครับ ว่าเขาหักคุณไป 5% นะครับ สูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทเนี่ย เขาเอาไปใช้อะไรบ้างนะครับเราไปดูกัน เงินประกันสังคมที่เราถูกหักจากสถานประกอบการนะเพื่อสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเราจะถูกหักทุกเดือนหัก 5% ของเงินเดือนโดยหักไม่เกิน 15,000 บาทก็คือเต็มแม็กที่ 15,000 บาทซึ่ง 5% ของ 15,000 บาทคือ750นะครับต่อเดือนนั่นเองใครที่เงินเดือนเกิน 15,000 บาท ไปนะครับหรือ 15,000 บาทเป๊ะๆก็จะถูกหักไป750นะลองไปดูที่สลิปได้นะครับซึ่ง750นี้จะแบ่งออกเป็น 1นำเงินนั้นไปออมนะครับ450นะครับไปสะสมเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบำเหน็จบำนาญนะครับในกรณีที่คุณอายุครบ55 ปีนะครับจะได้รับคืนแล้วแต่ว่าจะได้เป็นบำเหน็จหรือบำนาญขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการส่งนะส่ง มานานขนาดไหนนะครับ แล้วก็775 บาทนะครับนำไปใช้ในกรณีการว่างงานเนี่ยแหละใครที่อาจจะประสบ ในภาวะที่ตกงานนะครับหรือ ว่างงานนะไม่ว่าจะด้วยสมัครใจหรือจำใจต้องว่างงานหรือโดน ไล่ออก ก็ตามนะครับหรือโดนเลิกจ้างก็ตามนะครับ ก็จะได้รับ สิทธิ์นะครับประกันสังคมในกรณีคนว่างงานคือสิทธิ์ช่วยเหลือ นะครับ ในระหว่างช่วงที่คุณกำลังหางานใหม่นะครับคุณก็จะได้เงินตรงนี้อาจจะไม่เยอะหรอกแต่มันก็ช่วยได้นะครับแล้วก็ส่วน225 บาทที่เหลือจะนำไปในอยู่ในส่วนของการเจ็บป่วยทุพพลภาพในส่วนคลอดบุตรนะถ้าไม่ใช้เงินส่วนนี้225 บาทมันก็จะหายไปมันจะถูกตัดหายไป แต่เชื่อเถอะว่าไม่มีใครอยากจะใช้นะครับในเงิน225 บาทนี้หรอกเพราะมันเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยไข้นะครับซึ่งการไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อยู่แล้ว นะแต่แน่นอนประกันสังคมมันเป็นการเฉลี่ยสุขเฉลี่ยทุกข์นะครับหรือ เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขก็คือ แม้เงินเราเนี่ย เราจะไม่ได้ใช้เงินในกรณีเจ็บป่วย เงินในกรณีเจ็บป่วยหลายๆคนมันก็จะไปช่วยคนที่เขาเจ็บหนักนะครับอาจจะเป็นโรคร้ายแรงนะครับที่ต้อง ใช้เงินรักษาถ้าเป็นอยู่ในเอกชนก็หลายแสนหลายล้านนะครับแต่อยู่ในประกันสังคมก็จะฟรี อย่างเงี้ยนะครับคือให้ เฉลี่ยทุกเฉลี่ยสุขให้เขาเถอะนะเราไม่จำเป็นอยากจะเจ็บป่วยอะไรหรอกนะครับเงินส่วนนี้มันก็จะไปช่วยเหลือคนอื่นๆได้ต่อด้วยนะครับ เรามาดูสำหรับสิทธิผู้ประกันตนทุกคนจะมีอะไรบ้างนะมาดูกันนะครับมันอาจจะมีอัปเดตบ้างนะครับแต่สิทธิโดยรวมจะประมาณนี้ในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะแน่นอนได้รับสิทธิ์รับค่าตรวจวินิจฉัยโรคนะค่าบำบัดการแพทย์รวมถึงค่ากินค่าอยู่นะหรือรักษาพยาบาลนะค่าพาหนะรับส่งผู้ป่วยหรือโรคทั่วไป สิทธิ์ในการรับค่าส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคและค่าใช้จ่ายเป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้แก่ผู้ประกันตนในกรณีได้รับความเสียหายจากการรับบริการทางการแพทย์ มีสิทธิ์ได้รับการรักษาโรคมะเร็ง10ชนิดเลยนะครับโรคมะเร็งเป็นโรคอย่างที่บอกว่าเป็นโรค คนรวยนะเป็นโรคที่เสียเงินเยอะนะครับ แน่นอนประกันสังคมก็ cover ในโรคมะเร็งด้วยนะครับ 4 การถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนนะแม้จะให้ไม่เยอะ อัปเดตแล้วนะครับ900 บาทนะให้ผู้ประกันตนได้รับค่าบริการทางการแพทย์เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน900 บาทเนาะ ไม่ใช่600นะครับอัปเดตเป็น900แล้ว นะครับก็ไปขูดหินปูนหน่อย กรณีคลอดบุตรนะครับนะ อาจจะมีการอัปเดตนะลองดูนะครับ แล้วก็ทุพพลภาพแน่นอนผู้สูญเสียผู้ประกันตนที่สูญเสียสมรรถภาพไม่ถึง50%ของร่างกายมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนตลอดชีวิตด้วยนะ คงไม่มีใครอยากใช้หรอกนะครับผมเชื่อจริงๆไม่มีใครอยากใช้เลยนะแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ประกันสังคมช่วยคุณได้ กรณีสงเคราะห์บุตรนะครับมีสิทธิ์ได้รับคราวละไม่เกิน3คน กรณีว่างงานนะให้สิทธิ์ ประโยชน์ในกรณีว่างงานนะครับ หรือในจ้างหยุดกิจการทั่วไปอย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ยนะครับประกันสังคมก็เข้ามาช่วยเหลือ นะครับ กรณีถูกเลิกจ้างได้รับเงินทดแทนระหว่างว่างงานปีละไม่เกินนะประมาณนี้ นะครับจะได้รับสิทธิ์ว่างงานต้องไม่ถูกเลิกจ้างเนื่องจากกรณีดังต่อไปนี้ก็ต้องระวังให้ดีทุจริตต่อหน้าที่นะครับ ความผิดทางอาญาจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายฝ่าฝืนข้อบังคับหรือระเบียบเกี่ยวกับการทำงานนะครับลองไปศึกษาดู กรณีลาออกนะครับลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างตามกำหนดระยะเวลาจะได้รับเงินทดแทนระหว่างว่างงานปีละไม่เกิน90วันในอัตราร้อยละ30เดี๋ยวนี้มีอัปเดตแล้ว นะครับ ผมมี เหมือนพูดเรื่องซีรีส์ประกันสังคมอยู่นะลองไปอัปเดตในข้อมูลนั้น นะครับกรณีการตายนะครับ ถ้าก่อนถึงแก่ความตายส่งเงินมาแล้วนะครับตั้งแต่36เดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึง120เดือนให้จ่ายเงิน สงเคราะห์นะเป็นจำนวนเท่ากับค่าจ้าง2เดือน นะครับ ทุพพลภาพนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ ผมพูดคร่าวๆเกี่ยวกับสิทธิในเรื่องของประกันสังคมนะ สิทธิประกันสังคม ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ใครอยากจะดูรายละเอียดหรือสอบถามก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ssogo.th นะ 1506 ผมมีซีรีส์ประกันสังคมแยกต่างหากอันนั้นจะละเอียดกว่านะครับใน ภาพรวมนี้นะครับ แต่อันนี้จะบอกถึงภาพรวมนะครับ ว่าทำไมเราถึง ควรมีประกันสังคมนะหรือสิทธิประกันสังคมมันช่วยเราได้อย่างไรนะครับ ปรากฏว่าหลายท่านนะครับ เท่าที่ผม เคยดูเคยผ่านตานะครับ หรืออ่านวารสารของทางประกันสังคมเองนะครับ ก็มีหลายเคสที่ประกันสังคมช่วยเขากลับมามีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม เอาง่ายๆว่าเขาอาจจะเคยป่วยเป็นโรคร้าย นะครับ มีปัญหาด้านสุขภาพ นะ และเขาใช้สิทธิประกันสังคมเนี่ยแหละ จนหายจากโรคร้าย เอาง่ายๆ ถ้าคุณเป็นโรคร้ายนะครับ และคุณไม่มีสิทธิประกันสังคมตัวนี้ ไม่มีสิทธิ์อะไรเลย คุณ อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ในเอกชนหรือจ่ายเงิน ในรูปแบบสิทธิ์ที่จ่ายเงินเองเนี่ย นะครับ แน่นอน ไอ้ตัวเงินที่คุณจ่ายออกไปอ่ะ มหาศาลเลย บางโรคอย่างโรคมะเร็งเงี้ยนะครับ มันมหาศาลและรักษากันนานนะครับ แล้วเอาง่ายๆ คุณเครียดจากโรคร้ายแล้ว คุณยังต้องมาเครียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอีกนะครับ แต่ถ้ามีประกันสังคมนะครับ ประกันสังคม cover หมด ประกันสังคมช่วยเหลือคุณหมด นอกจากอาจจะ เรื่องยาที่ไม่อยู่ในทะเบียนอะไรเงี้ย ก็ดูไป แต่แน่นอนโดยภาพรวมเนี่ย รายจ่ายหลักๆประกันสังคมช่วยคุณได้นะครับ แล้วก็หลายเคส นะครับ หลายเคสฟื้นคืนกลับมานะครับ ด้วยสิทธิประกันสังคมเนี่ยแหละ เพราะนั้น ถึงบอกว่าสิทธิประกันสังคมเป็น หนึ่งในพื้นฐานที่คนทำงานนะ ไม่ว่าเงินเดือนสูงขนาดไหน ต้องมีทุกคนนะครับ เพราะนั้น เป็นสิทธิ์ที่ เงินเดือน 15,000 นะครับ เราก็ได้สิทธิ์เทียบเท่ากับเงินเดือน 500,000 นะครับ สิทธิ์ในของสิทธิประกันสังคมนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนะเกี่ยวกับประกันสังคมที่ผมพูดมาจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สนับสนุนโดยบริษัท PDS International ประเทศไทยจำกัด เว็บไซต์ www.pdsthailand.com นะครับ ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์ safety และอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลทุกประเภทนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจอุปกรณ์ safety ติดตามรับชมนะครับ หรือเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ที่ผมบอกนะ ที่หน้าจอนี้นะครับ